ก่อนไปรับชมคลิปทาง top10 มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำ เพียงแค่ส่งคลิปเล่นแตก รับเครดิตฟรีไปเลย ส่งมากันเยอะๆนะคะ
ไม่ไหวละมึงมา มึงมา อืม free spin มาเยอะจัดเลยไอ้เหี้ย free spin มาเยอะจัดเลย ไม่มีแตกกูดูทรงแล้ว เอาดิกูซื้อหมื่นสองอะ กูซื้อหมื่นสองอะ ไอ้เหี้ยมาดิ มึงมาดิไอ้เหี้ยยัดแม่ยากขนาดไหนไว้สัตว์หัวร้อนเลยไอ้เหี้ย เว้ย ไอ้เหี้ยแม่งแตกยากเกินไปไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ แดกเอาแดกเอาอยู่ในชีวิตเนี่ยแม่งสีฟ้าเพิ่งไหลดิ สีแดงเข้าไหมนะไอ้สัตว์ไม่มีอะไรเข้าสีแดงเข้าไหมตัวเดียวสีแดงไอ้สัตว์หมูป่าไอ้เหี้ยเออเข้าเหอะไอ้เหี้ยไม่ยากเลยถ้ามึงเข้าอ่ะ แม่งเหี้ยพันอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยพันเจ็ดคูณสิบสามสัตว์หมื่นกว่า เท่าไหร่มาได้สัตว์เอ้ย สองหมื่นหกไอ้เหี้ยได้เงินกูคืนนี่เวนหมานี่แม่กูได้เงินกูคืนแล้วไอ้สัตว์ สวยมันได้อย่างงี้ดิเหี้ยแม่งให้กูร้อนไงต้องให้กูร้อนไงไอ้เหี้ยต้องให้กูร้อนก่อนถึงจะจ่ายกูไงไอ้เหี้ยต้องให้กูร้อนก่อนไงถึงจะจ่ายกูไงไอ้เหี้ยเจอกูเป็นไงมึงอ่ะ เหี้ยไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยเนี่ยหน้ากากหมูเข้าไอ้เหี้ยมาอีกแปดหมุน ขอดีๆ ขอดีๆ สีม่วงไหนต่อ วายคูณสิบนะเพื่อนไอ้เหี้ยได้สิบเพิ่มมานะไอ้สัตว์เป็นคูณที่แปดแล้วนะไอ้เหี้ยรวยๆนะไอ้สัตว์
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ขอเบิ่มเบิ่มดิขอเบิ่มเบิ่มดิเบิ่มเบิ่มดิเบิ่มเบิ่มทั้งดอกดิเพื่อน free spin เยอะมากเลย free spin เยอะมากเยอะจริงเพื่อนเข้ากูดอกเบิ่มดอกนึงสีเขียวไหนต่อสีเขียว สีเขียวตัวเดียวสวยสีม่วงไหนต่อสีม่วงสีม่วงมาสีม่วงมาสีม่วง โอ้โหมาสีม่วงกูออกอ่ะเฮ้ยลูกกะหรี่เหี้ยสีม่วงลงมาตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว ตัวเดียวสวยไหลก่อนไหลก่อนแล้วก่อนสีทองไหลต่อสีโอ้โหสีทองเอาสีทองกูออกอีกลูกกะหรี่เอ้ย เชี่ยเอ้ยแม่งเอ้ย เยี่ยมอีกหมื่นหนึ่งเหี้ยสี่หมื่นแปดสัตว์มาเย็ดแม่ก็ไม่เท่าไหร่สัตว์ เหี้ยมาดิเย็ดแม่กำไรเลยมึงเหี้ยยิ่งกว่ากำไรมาห้าหมื่นกำไรหน่อๆเลยมึงซีเบ็ดเจอกูเกมดีเหี้ยมากิ้งภาคสองไอ้สัตว์โว้ยเกือบรอดแล้วมึงเกือบทำให้กูรอดแล้วนะ มาอีกสี่พันไอ้เหี้ยมาดิสัตว์ ยึดโคกก็ไม่เท่าไหร่เหี้ยเกมอ่ะโดนกูโดนกูหมด ได้อีกสามพันสามโอ้โหดอกก็สามพันขึ้นน่ะ
Okay.
ไอ้เหี้ยซื้อร้อยยี่สิบสีทองไหลต่อไหมเพื่อนกูขอร้องละสีทองไหลต่อดิ สีทองเพื่อนโอ้โหสีทองเข้าต่อสวย สวยสีทองหน้ากากแม่งเอ้ยเหี้ยวายเสือกแตกอีกเย็ดแม่เอาสีทองกูหนีเลย โอ้ยสีทองเข้าต่ออยู่สวยสวยสวยสีเขียวว่าไงเพื่อน ไอ้เหี้ยพันสามคูณยี่สิบสามสองหมื่นอีกแล้วเหี้ย เฮ้ยสีเขียวมาสีเขียวมา อุ้ยไอ้เหี้ยพันสามคูณยี่สามสิบเอ็ดไอ้เหี้ยอะไรวะน่าสี่หมื่นสองไอ้เหี้ย ยัดแม่มาดิสัตว์ เหี้ยแตกแสนสัตว์มาดิยัดเข้ไม่เท่าไหร่ซื้อหมื่นแตกแสนไอ้เหี้ย คุยอะกูไม่ได้เก่งเหี้ยเกมอะโดนกูหมดไอ้เหี้ย โดนกูเกมอะ สวยสีทองสองตัว มาดิสามสามได้อยู่ห้าพันไอ้เหี้ยมาดิแสนหนึ่งสัตว์ เหี้ยแสนหนึ่ง
สะสมไม่ดีไม้นี้ก็คงต้องหนีแล้วล่ะคุณผู้ชมครับแม่งไม่ได้จบเกมนี้ว่ะ เสือกแตกดีไม้แรกที่เหลือแม่งเกลือจัดเลยว่ะ มาแต่คูณหนึ่งคูณสิบมีแต่คูณถูกๆให้เราอะคุณผู้ชมครับ ห้าสิบ โอ้โห ระเบิดออกแล้วไปทีเดียวแล้วก็หายไปเลยครับ โอ้โห ระเบิด ว้าย ภารกิจคงไม่รุ่ล่วงแล้วล่ะคุณผู้ชมครับ เจอรถไฟขนขี้ไปแดกแล้ว แบบเนี้ย สิบห้าจ้า ถุงธรรมดาก็ได้รวบหน่อย โอ้ อย่างเกลือเลยว่ะ ห้าสิบ เอาโอ้โห คูณยี่ห้าโอ้ยหมดจบแล้ว โอ้โห ห้าสิบครับสองร้อยสี่สิบ เฮ้ยร่วงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีความหวังว่ะ มีความหวังว่ะ เออ <coughs> เออ มีความหวังว่ะ ยังร่วงต่อโอเคโอเคโอเค อุ้ย ภารกิจจบแบบนี้ ภารกิจจบรู้ล่วงครับโอ้โหเก้าเก้าสาธุ โอ้โห เรียบร้อย
มันไม่คืนทุนอ่ะ มันไม่แตกอะพี่ <coughs> ไผ่ทอง โอ้ย เหลี่ยมเนาะ ขอสามร้อยไลค์ได้ไหมคะที่รักหูพี่หูพี่กอบกู้อิสรภาพหน่อยแล้วกอบกู้ชื่อเสียงหน่อยแล้ว สวัสดีซันเดย์ครับพี่ปามปามสวัสดีค่ะ โอ้ติดวายปวดหัวเลย ไม้นี่แตก ใช่เหรอ เล่นไม่เคยแตกเลยนะ น่ากลัวมากเกมเนี้ย สวัสดีนะคะทุกคน ขอเกมตัวสล็อตค่ายรีแลกหน่อยครับ ได้เลยค่ะ พี่เวฟสวัสดีนะคะพี่เวฟ แต่ก็กินไม่เยอะนะคะ มันมันมันจ่ายมาแบบ เกินครึ่งอยู่ค่ะ โอ้โหไม่ไม่น่าจะลุ้นเลย เอ็งทำได้ไงออกหนึ่งทุกอันเก่งมากทำได้ไงเนี่ย โอ้โหหนูเก่งมากอ่ะหนึ่งทุกช่อง หนูขอจบจบให้มันจบที่ไม้นี้พี่ไปกอบกู้ชื่อเสียงหน่อยไปไผ่ทองเกมกากแห่งตำนานเนี่ย แน่จริงลงเฮ้ยทำเป็นโอ้ยมันหลอกไม่เคยจะได้หรอกไอ้เหลืองๆเนี่ย ขอตัวซีได้ไหม ขอตัวซีโอ้ย โอ้ย โอ้ยกอบกู้อิสรภาพพี่หนูขอสีทองอีกทีไปพี่อุ้ยอุ้ยบวกรอบหมุนอุ้ยบวกเท่าไหร่บวกสามไปบวกอุ้ยบวกหนึ่งไม่เป็นไรหรอกบวกหนึ่งก็โอเค พี่หนูขอสีทอง อุ้ย เธออย่ามาหลอกให้เราดีใจได้ไหมขอขอตัวซีหน่อยขอตัวซีหน่อยขอตัวซีหน่อยพี่มันยังไม่จบเลยพี่ยังยังยังขอตัวซีแบบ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  ไม่น่าลงหรอกยากแล้วทีนี้โอเคสวย โอ้ โอ้ สวยตัวโคตรใสสวยประตูปตีประตูปตีตูตูตีตีตูตูตีตีตูตีตีตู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 ตีตีตีตูตูตูตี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 ตูตูตีตีสองหมื่นหกสวยงามพระรามแปดสวย ขออีกทีได้ไหมว้าตบมามันมัน มันเอากลับมาแล้วชื่อเสียงมันโอ้พี่เกมนี้เล่นไม่แตกมาหลายเดือนมากนี่เพิ่งแตกนะคะเนี่ยโอ้ขอได้ไหม ใบทองมันนี่สวยมากโอ้ยใบทองมันนี่ลงดีมากเลยพี่หนูอยากไอ้ไอ้พันหนึ่ง ร้อยหนึ่งมันไม่เร้าใจเท่าพันนะพี่เอาพันได้ไหมมันไม่ยากหรอกมันมีหลายช่องเลยพี่จ๋าโอ้มันคือมีแต่สีทองแดงเจ้าทำได้ยังไง โอ้โห อุ้ยสวยได้อยู่ไม่แย่ค่ะสวยเลยแหละสวยสวยสวยเกมดีพี่เกมดี <laughs> เกมดีค่ะสวยค่ะพี่บอกเลยเกมลูกรักพี่ ลูกรักค่ะพี่อู้ ลูกรักด้วย
<coughs> โหรอบนี้สิบรอบเองว่ะ พึบพึบ มาหัน หันจับหันจับสักหน่อยดิ โอ้โหเวต่ำชิบหายเลยว่ะ ต่ำเตี้ยดินต่ำเกินต่ำเกินไป ตอนแรกจะไปเล่นรถไฟขนขี้นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปกินที่ก่อน โอ้โห เฮ้ยมาเว้ยตัวคูณมาแล้วเว้ย ตัวคูณมาแล้วหันอีก หันไวมาดิหันอุ้ยมาสามตัวว่ะ โอ้โห สามสิบเยอะสุดอะคุณผู้ชม ที่เหลือห้าหมดเลย <coughs> แต่ห้าเป็นตัวจ่ายแพงนะ
Okay.
ตัวเนี้ย จ่ายแพง เจ็ดหมื่นสองพันเวเมื่อกี้โอ้ยห้ามาแล้ว สามสิบโอ้โหแถวแรกไม่มีเลยว่ะ เฮ้ยมาเพิ่มเติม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 อยู่ สิบห้าสิบห้าสามสิบเอาวะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเป็นวายนะ โอ้โหกวนตีนใช่ไหมเออยังหันเป็นวายได้อยู่เออ คูณสามสิบ โอ้โหสามพัน สามสิบหกคุณผู้ชม เฮ้ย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 มาแน่นว่ะ ปึ๊บหันเป็นวายเออเป็นวายอีก วายอีกเออ วายไปอีก เฮ้ย เอาเว้ย ต้องหลายหมื่นอะต้องหลายแตกหมื่นอะต้องหลายแตกหมื่นดิมันต้องหลายแตกหมื่นดิเออสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยต้องอย่างนี้ดิวะ เออ เด็ดดวงเด็ดดวงมันตัวจ่ายแพงสุดแต่ตัวเนี้ยจำได้ หันมาอุ้ยมือโอ้แน่นชิบหาย โอ้เจอแต่ดอกโคตรแน่นคุณผู้ชมครับอือหือ ห้าสิบเคครับ
สามสิบก็คือแม็กซ์สุด ซึ่งมันเยอะมาก แต่จริงๆ Y ผมไม่ต้องการขนาดนั้นนะครับผมเอ้ยคูณผมไม่ต้องการขนาดนั้นผมต้องการ Y มากกว่า เนาะ แต่คูณเนี่ยมันก็สำสำคัญคือถ้ามี Y สิบตัวแต่คูณได้แค่แค่ห้าอย่างเงี้ย คุณก็เจ๊งผมบอกเลยว่าเจ๊งอีกแล้วแหละผมดูทรงแล้วผมรู้สึกว่ามัน มันเอาเราอีกแล้วอ่ะ มันจะให้เราลุ้นกระสุนดอกสุดท้ายตลอดเลยนะคือจะกะแบบให้เราเหยียบเส้นบนเส้นได้เลย ได้ไม่ได้ก็เรื่องของมึงอะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชม แม่งเกินไปว่ะเงี้ย อืมดีๆหน่อย ผมว่าหมดละหรือเปล่าอะถ้าวายมาอีกก็มีลุ้นแต่ผมว่าหมดละ เฮ้ยยังไปต่อ ขออีกตัวหนึ่งวาย คูณไปอีกนะแต่วายขออีกตัวเดียวเท่านั้นสวยโอ้โหขอบคุณมากให้สองไอสัตว์ เน้นคูณเลยมา วายสิบสิบเอ็ดเยอะมาก กูขอร้องกูไม่ได้แต่งอย่างนี้มานานแล้วกูขอร้องมีมาสิบสองป่ะวะ มีวายสิบสองตัวป่ะ ผมเคยได้มากสุดคือสิบเอ็ดนี่แหละมั้งหรือสิบสองไม่รู้นะ เฮ้ย เอาให้หน่อยมีไหมเนี่ย มีอีกโอ้ เยอะสุดสถิติใหม่ สถิติใหม่สิบห้า ไอ้เหี้ยสถิติใหม่ คูณมีไหมเนี่ย หมดแล้วครับคูณไม่ตันแต่วายสิบห้าเยอะมาก อยู่ที่ โอ้โห มึงเอ้ยเท่าไหร่คุณผู้ชม ข้างหน้าถามว่ามีตัวแพงไหมไม่ค่อยมีนะเป็นแต่เป็นวายส่วนมากเท่าไหร่เนี่ย เชี่ยนึกว่าจะไม่มา นานๆจะมาอย่างนี้ทีนะครับให้เราผมการันตีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งแสนละสองแสน อันนี้ดอกแรกนะ ข้างหน้าข้างหลังไม่ค่อยประสานเท่าไหร่ ห้าร้อยเค หกร้อยเค เจ็ดร้อยเค แปดร้อยและตีล้านไหมแตกล้านไหมแตกล้าน ที่เรียบร้อย คือคูณยี่สิบสอง ปุ๊บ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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่ข้างบนไม่ได้จ่าย เน้นข้างหน้าข้างหลังให้มันประสานกันเท่าไหร่คุณผู้ชม เราไปลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ให้มันจบที่ไม้นี้ จะขึ้นแสนเป็นที่เรียบร้อยครับไปครับหนึ่งแสนแล้ว super mega แล้วเหรอตอนนี้น่าจะได้น้อยกว่าตาที่แล้วเปล่าวะ ดูดูเหมือนว่าเงินมันวิ่งช้ากว่าเยอะนะ epic เฮ้ยไม่แน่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 เฮ้ยเฮ้ย เยอะกว่าเยอะกว่าครับ หนึ่งจุดแปด และดอกสุดท้ายโอเค ดอกนี้น่าจะแพงครับอืมดอกนี้น่าจะแพง เอาเรื่องครับต้องขอบคุณทั้งคูณทั้ง วาย แต่ วาย คือสถิติใหม่ของผมจริงๆอ่ะมาลุ้นกันว่าดอกนี้เท่าไหร่ ผมว่าเยอะสุด ตอนนี้เยอะสุดคือ หนึ่งจุดแปด ผมว่าอันนี้เยอะสุด สองแสน พอเลขมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็จะวิ่งไวกว่าเดิมนะ epic ไปแล้วครับขึ้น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  เฮ้ยน่าจะน้อยอยู่อ่ะ น้อยสุดเลยเปล่าวะ โอเค ก็พอๆกับดอกแรกนะครับไม่แพงนะแสดงว่า
นะเอาจริงผมไม่ค่อยทำแบบนี้นะปกติอะปกติถ้าแบบเออโดนก็คือโดนเว้ยเจ็บก็คือเจ็บขาดทุนก็คือขาดทุนแพ้ก็คือแพ้วันนี้ปกติผมจะไปรอเล่นวันใหม่เลยแต่เมื่อกี้มันทุเรศเกินไปมัน ถ้าพูดหยาบๆเลยคือมึงเหี้ยเกินไปไหมสุดท้ายมึงบ้าหรือเปล่าซื้อหกหมื่นมึงจ่ายสามพันเก้าพ่อมึง เพราะฉะนั้นไม่ไหวครับผมไม้นี้ขอขอขอจริงๆเลย นะปกติผมจะเก็บอารมณ์อยู่มากกว่านี้ไว้แต่นี่หัวร้อนจริงๆไม่ไหว แม่งกวนส้นตีนจัดๆรอดูว่าไม้นี้มันจะดีกว่าเมื่อกี้หรือเปล่านะแต่กูคาดหวังนะคาดหวังเอาจริงรอบนี้ มันจะเหี้ยเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้แล้วนะโอเค ยังไหล sniper เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม เริ่มดีเริ่มดีดูดี มา ไปที่เก้าร้อยคูณครับ ขอซัดหนักๆขอซัดหนักๆไม้นี้อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียหน้าที่ผมอุตส่าห์หัวร้อนและโอนเพิ่มเข้าไป มาดิ สองพันห้าร้อย คูณการันตีขอไหลสักทีได้ไหมไม่ได้โอเคอู้อู้อู้ ไป สี่พันสี่ร้อย คูณอู้ อู้ อู้ มันต้องอย่างนี้ แม่งเอ้ย ต้องให้หัวร้อนต้องให้เอาจริง โอ้ ไม่เสียแรง ไม่เสียแรงที่อุตส่าห์โอนเพิ่มเข้าไป แม่งเอ้ยถ้าขาดทุนไม้นี่ผมบอกเลยว่าหัวร้อนสุดๆหน้าแตกยับยับ แต่ยังดีที่ผมได้คืนมาก็เพราะว่านี่มันบุตรแห่งมันนี่เทรน ปึ๊บโอ้โหแปดมาอีกแล้ว แปดมาอย่างนี้ก็ กลิ่นแปลกๆนะแปดนี่กลิ่นแปลก
ๆเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เหมือนกางเกงในที่พันเป็นเลขแปดมันก็กลิ่นแปลกๆเหมือนกัน <laughs> ว่าไปเรื่อย เออใครเคยช่วงนี้ผมเห็นบ่อยนะสาวๆแบบใน TikTok อะไรเงี้ยใน TikTok ตามคลิปสั้นอะไรพวกเนี้ย แม่ชอบมาใส่ไอ้ชุดชั้นในกางเกงใน Calvin Klein Calvin Klein Calvin Klein ไม่ เอาจริงๆอะ ถามว่าชอบดูไหมก็ก็ชอบ <laughs> แต่ถามว่าทำไมวะไอ้กางเกงในไอ้กางเกงในยี่ห้อนี้มันดีตรงไหนวะผมไม่เข้าใจมัน มองมองไปมันเหมือนแบบ กางเกงกีฬาด้วยซ้ำไปนะเออ จริงมันมันไม่ได้ดูสวยไม่ได้ดูเท่หรอกโอ้ยแพนด้ามาหนึ่งแผงว่ะนี่ตัวแพงสุดในรายจ่ายนะแต่มันมันก็ยังสู้ต้นไผ่ไม่ได้อยู่ดีอะ อุ้ยอุ้ยสู้ได้สู้ได้ดิเฮียสู้ได้อุ้ยสู้ได้ดิเฮ้ย ไอชิด ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนั้น เฮ้ย เอาอีกย้ำไปอีกดอกหนึ่งดอกนี้อาจจะไม่แรงเท่าเก่าแต่ก็ <laughs> เออ พอไปวัดไปวา
โอเค
ไอเชี่ยพอพูดถึงกางเกงในผู้หญิงก็มาเลยแพนด้ามาเลยมึงนี่สายหื่นนะแพนด้านะ <laughs> ปิดด้วยต้นไผ่ไปสักทีนึงปิดด้วยต้นไผ่โอ้โห เย็ดตะเมียว ตอนนี้จะแรงเท่ากับแพนด้าไหมเมื่อกี้แพนด้าผมได้หกหมื่นกว่าลองดู ไอ้แต่แต่แต่ตัวฟ้านี่มันไม่น่าจะแรงเว้ยเอาจริง แปดพันหมดแล้วมั้งเนี่ยเออแปดพันโอ้โหแต่โคตรต่างกันคนละโยชน์เลยนะ เชี่ยเมื่อกี้แพนด้ามาหกหมื่นกว่าเย็ดเป็ดผมก็ไม่
ห้าไม้ ราคาก็จะเผ็ดแล้วเหมือนกัน ไม้ที่สาม อีกสอง เอาผ้าปิดตาจ่ายอยู่ ปิดแค่โฟร์คายไม่เท่าไหร่เองสองร้อยเจ็ดสิบสองสำคัญที่วิธีการจ่ายไม่มีอะไรมากหรอกตัวคูณก็คือการเพิ่มวิธีการจ่ายเปลี่ยนเป็นตัว เค ติดไฟประคายก็ไม่เท่าไหร่ตัวอักษร อุ้ยโอ้โหแต่ว่าแม่งแค่สามแถว X-ray สวยมากคุณผู้ชมแต่จ่ายแค่สามแถวโอ้โหดูดิดูตัวคูณดิ ห้าหมื่นวิธีการจ่ายเอง แต่ว่าคือมันไม่ได้จ่ายทั้งหมดนะหมายถึง วิธีการจ่ายทั้งหมดมันมีห้าหมื่น ไอ้เราได้มาร้อยสี่สิบแปดแต่มันแค่สามแถวไง เสียดาย อันนี้มีผ้าโพกหัวเนี่ยติดเป็นไฟประคายด้วยลากเลื้อยได้เท่าไหร่เอ็งลากเลื้อยได้ไหม ลากเลื้อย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 สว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 ยจริงเอ็งสวยจริงสวยจริงสวยสวยสวยตอนนี้สวยเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยสวยจริงเอ็งสวยจริงเอ็งดูตัวคูณสามแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบวิธีการจ่ายตัวคูณโคตรเยอะเอ็งวิธีการจ่ายอย่างเยอะ สวยจริงสวยจังว่ะดอกนี้โอ้โหเอ็ง คาดหวังเลยนะดอกนี้คาดหวังเลยอะข้าไม่รู้ภาพพวกหัวแม่งแพงไหมอะ แต่แม่งเอาไปละไหลไหลละไหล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  สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบห้าพันสี่ร้อยสี่สิบวิธีการจ่ายคุณผู้ชม เฮ้ยลุงลุงลุงแถวสุดท้ายมีปะเนี่ยลุงโอ้โหไม่มีว่ะ อุ้ยแต่ว่าภาพพวกหัวสวย ภาพพวกหัวติดฟ้าพายอีกแล้วเองแต่ว่าวิธีการจ่ายไม่เยอะไม่น่าจะแพงเท่าดอกเมื่อกี้ละคนละเรื่องเลยเองวิธีการจ่ายคนละเรื่องเลยเห็นไหมเจ็ดพันเองแปดร้อยยี่สิบสองวิธีการจ่าย โอ้แล้วมีกระจัวยัวเยอะอยู่สี่ตัวคุณผู้ชมเอามันจะลากมันจะเลื้อยมันจะลากมันจะเลื้อย โอ้มีแค่ตัวเคติดฟ้าพายแห้งฮะ หกร้อยสิบสองหรือสองหมุนเน้นๆหน่อยดิเอง แถวแรกมีอะไรมีภาพพวกหัวอีกแล้วแถวสุดท้ายไม่มีภาพพวกหัว ดูมันลากเลื้อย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 เป็นตัว K กับตัว Q ที่ติดเป็นฟ้าพายคุณผู้ชมพอได้ยิ้มพันแปดร้อยสองร้อยห้าสิบแปดวิธีการจ่าย โอ้ย อันนี้แห้งมีแค่ตัว K อะ เอาเปิดนี้ได้เอง เปิดนี้ได้ วีดอก
เมื่อกี้อย่างสวย เดี๋ยวหนูจะย้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเล่นรวมเกมค่ะ เกม Starlight Princess เดี๋ยวไปตามบางอังไปพี่ เดี๋ยวเราตามบางอังกันค่ะ สวอ่า Starlight ภาคทุกภาคเลยค่ะ ไปมันทุกภาคเลยพี่ โอ้โอ้ ไม่ไม่ค่อยโหดอะ เอาสี่คูณเข้าไปอีกไม่ค่อยสวย โออินสวีทใจเย็น โกโบริไม่แจกเลย คิมิดิสเดบา มันร้องไงต่อ พี่มันไม่ค่อยเลิศอะแต่มันก็สวยอยู่นะโหคูณแปดอะพี่เลิศนะ ได้อยู่ อยากได้มาก ถ้าหนูได้แถวบนนะพี่เอ้ยเตรียมเก็บศพหนูได้เลย โอ้โหตาเหลือกป้าดมันคูณเยอะแต่เราชอบคูณด้วยไงประเด็นนะโอ้โหเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้โอ้ อยากได้อะต้องทำยังไงอะทำยังไงอะพี่หนูจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหนักบินตาเขเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตาเหล่แล้วนักบินหนูตาเหล่ตลอดเลย ไม่รู้สอบลายเส้นถามได้ยังไงงงมากเลยใครใครให้เนี่ยใครเอามาบินเนี่ย โอ้โหโอ้โหปวดหัวเฮ้ย อยากเห็นอ่ะมันคูณเยอะนะพี่โอ้ราคามาโอ้โหยังเป็นโตเตะเต้า จะโดนหรือเปล่ามันอีกเรื่อง ขอแรงๆขอแรงๆเจ็ดร้อยสิบสองขึ้น โอ้โหหกพันโอ้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยบักกี้ไก่โป้ยอย่าหาทำ โดนใจโอ้หกพันเก้าหกพันหกร้อยพี่คะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเล่นหนูเล่นผ่านผ่านเว็บหนูเล่นผ่านเว็บอ่าแม็กเบทหนึ่งห้าศูนย์โอ้ยหนูเล่นผ่านเว็บแม็กเบทหนึ่งห้าศูนย์ แปดพันหกร้อยแปดสิบเก้า พี่คะช่วยกดไลค์หนูคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์ท่านนี้ด้วยนะคะพี่นะสตรีมเมอร์ท่านนี้ได้เป็นบ้าแล้วกับพี่ถ้าหนูโดนดูดคลิปไปนะคะสามารถมาดูช่องจริงได้ที่ช่องบอกมี่แอร์ไลน์ live stream ทุกวันตอนสี่ทุ่มพี่คะอันนี้คือ วาสนาผู้ใดดอหนู stream ผ่านช่องทางนี้ช่องทางเดียว
เกิดไม่วิ่งขึ้นมาเดี๋ยวเว็บร้องนะเว้ย ฟิว หกเว้ย โอ้โห บิลเดอะไบเกอร์ ให้เป็นเคซิโจวะ สิบสามแล้วครับคุณผู้ชม เมื่อกี้แตกคราวนี้ก็ต้องแตกดิวะ ใช่ไหม คู่ฟันจับ แม่ แม่งแทนที่แทนที่ตรงนี้น่าจะเป็นวายนะเสือกไม่เป็นวาย นี่จะแตกเยอะกว่านี้อีก โอ้โหวายเรียงอย่างสวยแบบไม่โกนไม่ออกเลยว่ะ ไม่ฟันให้เลยนะ เอ็กเวมาว่ะอุ้ยนึกว่าเอ็กเวมาปะโถเอ้ย อุตส่าห์ที่อกที่ใจ นี่มีโกนฟันด้วยเอ็กเวออกด้วยนะมันเทิงกว่านี้คุณผู้ชมครับ โดนบิวแน่ๆแน่นอนอะ มาฟันอีก ฟันอีก เออนั่นแหละคูณสี่ แม่แต่โดนฟันตัวเดียวว่ะ ต้องฟันตัวอื่นด้วยเนี่ยสองตัวเนี้ย ขอติดคูณสองหน่อยสองตัวเนี้ย เก้ารอบที่เหลือ เอ้ยสวยฟันคู่เลยก็ได้เอา เป็นไหมเราอะโอ้โหอยู่คู่ไม่ยอมฟัน ไม่โดน บิลเดอะไบเกอร์ แปดรอบครับ แปดรอบที่เหลือฟันเพิ่มเติมหน่อย ชับเออนั่นแหละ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  อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว ฟันไว้ครบสามตัวมีเฮหน่อยคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งตัวอย่าเว้นว่างไว้ ให้เขามีส่วนร่วมหน่อยฟันโดนๆหน่อย ชับไม่ชับว่ะ เฮ้ยแบตเตอรี่ไถ บิลเดอะไบเกอร์ครับดอกนี้เปิดมาเป็นบิลเดอะไบเกอร์ไม่ใช่ว่ะ แต่แบตเตอรี่ไถครับ อืมห้าพันห้า
Okay.
ไปหกหมุนสุดท้ายครับ ปั๊บ ไม่เอ้ยโอ้ยโดนตัวเดิม แบตเตอรี่ไถครับแบบนี้ เปิดเป็นไร โอ้ยชิชชู ลุ้นคุณผู้ชมครับว่ามีโกนจะฟันโดนเพิ่มเติมไหม ถ้ามันไม่ฟันโดนตัวนี้ก็ ตัวอื่นก็ได้อะแต่จริงๆอยากให้โดนตัวนี้ก่อนนะ โอ้ยสวยสวยจัดเลยว่ะ เอ้ยเอาโอเคสวยครับแบบนี้ มันต้องแตกแบบเนี้ย ถ้ามีโกนฟันโดนสักหนึ่งดอกนะบันเทิงกว่านี้คุณผู้ชมครับเอาว่ะสิบสามคีครับสี่หมุนสุดท้ายครับ ได้ลุ้นแหละ กระจายกระจายกันหน่อย โอ้โห โดนพี่ดิกอยู่โดนพี่ดิกอยู่ โดนพี่ดิกอยู่นะเนี่ย ทวายมันคูณสามตัวเนี้ย ได้ลุ้นคุณผู้ชมครับ สามพันเก้า สามหมุนสุดท้ายครับโอ้โหอยู่กองกันเฉยเลยว่ะ ฟันโดนเลยกองคู่เลยไปเอ้ย ฟันจริงว่ะ เช็ดเค สองหมุนลุ้นมันแน่นอนคุณผู้ชม สองหมุนลุ้นมันแน่นอนครับ แบบเนี้ย กระจายกระจายกันหน่อยคุณสี่คุณเอออย่างเงี้ยสวยจัด ไปตะเล่นไทยครับพี่บิวเดอะไบเกอร์มาด้วยบันเทิงแล้วกูว่า ห้าสิบเค มีแน่นอน ห้าสิบเค มีแน่นอน มีแน่นอนอ่ะคุณผู้ชมแบบเนี้ย มีแน่นอนอ่ะ ไหลไปดิ ยี่สิบไปแล้วครับ นี่ไงหมดแล้ว ห้าสิบเค มีแน่นอนแบบเนี้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อไหมอุ้ย ห้าสิบห้าเค เอาว่ะ อีก ยี่สิบห้าเค สวยๆหน่อยโอ้โหไม่สวยว่ะ โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้โหไม่งั้นหนักหน่วงยิ่งกว่านี้นะคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทาง top10 นะคะ